บุญก็ช่วยไม่ได้กรรมใดใครก่อก็รับไปนะครับโอ้คนมนปลาใช่ครับนะมานาสตอรี่เข้ามาแล้วกรุณากดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ลุงมงคลด้วยนะครับทุกช่องทางก็ลุงมงคลค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับสาวบางนาสตอรี่นะครับ นะครับเอาที่ช่อง7เป็นยังไงเป็นรับยาที่ช่อง7นะสาวบางนาสตอรี่นะหมอให้มากี่ชุดนะครับนะ ลุงมงคลได้ข่าวว่าช่อง7เขาบอกว่าให้ไปรับที่ช่อง3นะครับที่ช่อง7ไม่มีนะครับสาวบางนาสตอรี่ นะครับไปโรงพยาบาลหมอให้ไปรับยาที่ช่อง7ปวดหัวใหญ่เลยนะครับ ฮิว สวัสดีครับลุงมงคลเพิ่งมาค่ะดูโฆษณาลุงมงคลไม่กดข้ามนะครับเป็นกำลังใจทัชชาพุทธิชนนะครับขอบคุณมากนะครับ จำเลยมันไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเลยมันมีแต่องคชาตอันเดียวนะครับมันก็พยายามเต้นกระดึกกระดึกกระดึกอย่างนั้นไงอันนั้นไม้ตายสุดท้ายแล้วนะครับเมื่อก่อนแรกๆมาเป็นน้ำตานะครับนะน้ำตาของจำเลยนะครับน้ำตาจำเลย นะครับน้ำตานักโทษนะครับ น้ำตาคนร้ายนะครับหลังจากนั้นมาก็เป็นนะครับตอนนี้นะคิดไม้ตายสุดท้ายได้ก็คือท่าจักกระดือยนะครับ มันคิดว่านะครับ FC ที่มาติดตามมาหลงไหลข้างไคล้มันนะก็คงอยากจะจักกระดือยกับมันนะครับนะก็คงอยากจะจักกระดือยกับจำเลยนะก็หูเต้นใหญ่เลยนี่ครับ นี่นะครับนะครับมันก็มีน้อยคนนะครับเฉพาะคนเง่าๆเท่านั้นนะครับไหนกันดีไหนสิ นี่ก็นะครับนะก็ดูหน่อยสินะครับนะครับมันก็สำหรับคนที่ไม่มีลูกไม่มีผัวเท่านั้นนะครับนะที่ไปอย่างนั้นนะครับที่ไปหลงไหลข้างใครนะครับถ้าจักกระดือยของจำเลยนะครับ พวกนี้ก็นะครับส่วนมากก็นะครับ มันไม่โอนเงินนะครับมัน ขอดูของฟรีนะครับนะจำเลยก็จักกระดือยจักกระดือยให้นะครับแค่นั้นแหละนะครับมันไม่ได้โอนให้จำเลยหรอกคนพวกนี้นะ นั่นแหละนะคนที่โอนให้จำเลยมันก็เป็นกลุ่มของเขาพวกนี้นะครับผู้ใหญ่ใจดีเขาเนี่ยนะครับมันเป็นกลุ่มนะครับคำว่าผู้ใหญ่ใจดีมันเป็นกลุ่มนะครับมันก็กลุ่มนั้นก็มันไปหาในกลุ่มนั้นบริจาคนะครับ10,000อย่างเงี้ยนะครับแล้วมันก็โอนให้จำเลยไปนะครับ200อะไรอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ใจดีอะไรกันเนี่ยเขาเรียกว่าพวกมิจฉาชีพทั้งนั้นนะครับมิจฉาชีพทั้งนั้น นะครับอย่างอีดากดำเห็นไหมล่ะยาอีดากดำอีลาเต้นะครับ นั่นแหละนะครับมันรับบริจาคมาแล้วเป็นยังไง นะครับรับบริจาคมานะครับแล้วมันบอกว่าจะไปให้จำเลยไม่ให้ <laughs> ว่า เห็นไหมล่ะนะครับครั้งล่าสุดที่เราเห็นกันเนี่ยนะครับ5 ล้าน 5 ล้านถ้าได้บัญชีเต็ม5 ล้านนะเดี๋ยวนะครับดากดำจะเอามาเปิดเอาบัญชีมาเปิดอย่างนี้เลยค่ะนะครับและจะปิดการรับนะครับสนับสนุนเลยค่ะนี่ไงไหม5 ล้านนะครับเป็นไงล่ะกะโดนไปกี่ล้านน่ะ นะครับ มีการมีหน้าม้าด้วยนะอุ๊ยมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ 5,000 นะครับขอบคุณค่ะนี่เห็นไหม เป็นยังไงล่ะครับพวกนี้มันเล่นกันเป็นนะครับเป็นบล็อกเป็นเวรเป็นก๊กนะครับ ถามว่าไอ้จำเลยรู้เรื่องไหมรู้เรื่องนะครับทำไมมันจะไม่รู้เรื่องนะครับไอ้จำเลยนี่ก็นะครับเป็นตัวเลยนะครับเห็นไหมล่ะ นะมันเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับพอมันรู้กันไอ้พวกนี้นะครับมันทำมาหากินมันโกงเขาอะนะครับเหมือนอย่างอีดากดำอะมันก็โกงเข้ามามันคุยกันไม่กระดากปากหรอก นะครับ คนร้ายมันจะคุยกันเรื่องกระดากปากอะไรล่ะครับเห็นไหมล่ะ นะว่าพ่อต่างคนต่างเคยมาแล้วอะนะครับ นะครับ มันคุยกันไม่กระดากปากหรอกนะครับมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเขานะครับเห็นไหมไอ้ผู้ชายก็เหมือนกันนะครับไอ้จำเลยนะครับกับอีดากดำน่ะมันคุยกันเรื่องนี้มันไม่กระดากปากหรอก นะครับเราไม่มีผัวไม่เห็นเนี่ยกับไม่ไปชอบนะครับบักจำเลยเลยนะครับคุณกันนิกาชูวัชรัตน์นะครับเนี่ยนะจริงหรือเปล่า นะครับ นะครับไม่มีผัวไม่ว่าไม่มีลูกไม่ผัวไม่ว่านะครับนะตรงนี้นะครับถ้าฉลาดก็ไม่เป็นไรนะครับเห็นอย่างพวกเรามันฉลาดแต่ถ้าจะไปเจอคนง่าวง่าวอย่างแบบนี้ไอ้ต่อยอ่ะนะครับคนง่าวนะครับนะถึงว่าร้อยวันพันปีจะพบคนง่าวทางเหนือสักคนหนึ่งนะครับนะเห็นไหมจะได้โผล่มานี่นะครับโดยเฉพาะนะครับคนเหนือนี่นะครับนะครับมันเป็นคนซื่อซื่อเกินไปนะก็ซื่อจนง่าวนะครับเดี๋ยวทีม18มงกุฎถูกต้องนะครับนะ